นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการจัดงานสืบสานวัฒนธรรมอาหารพื้นบ้านมอญ ประจำปีงบประมาณ 2567 เมื่อวันที่ 27 มกราคมเวลา 18 นาฬิกา ที่วัดมะขาม ตำบลคุ้งพยอม อำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรี นายวิวัฒน์ นิติกาญจนา นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการจัดงานสืบสานวัฒนธรรมอาหารพื้นบ้านมอญ ประจำปีงบประมาณ 2567 โดยมีนายสมนึก ตาลเจริญ รองประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี นายดุสิต จิรภัทรากร นายวรวัฒน์ น้อยโสภา เลขานุการนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี นายพรเทพ จิระวัฒนาพันธ์ นายภูดิต สุวรรณพฤกษ์ สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี อำเภอบ้านโป่ง ร่วมพิธีเปิดโครงการในครั้งนี้ โดยการจัดโครงการในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อให้เกิดความซาบซึ้งและเห็นคุณค่าความสำคัญของวัฒนธรรมประเพณีไทยเชื้อสายมอญ ประชาชนในพื้นที่ได้มีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมสืบสานวัฒนธรรมด้านอาหารมอญ และเพื่อเป็นการเผยแพร่สนับสนุนส่งเสริมการท่องเที่ยวในท้องถิ่น
ต้องขอขอบคุณท่าน นายกองค์การ